จากกรณีที่กำลังเป็นกระแสสังคมในขณะนี้นะครับว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนี้ หากว่าใครเนี่ยถ่ายภาพติดบุคคลอื่น แล้วนำไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลต่างๆ จะมีความผิดนะครับ ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ได้ชี้แจงถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเอาไว้ดังนี้นะครับ กรณีแรกนะครับก็เป็นในเรื่องของการที่เราเนี่ยไปถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอติดบุคคลอื่น โดยที่เจ้าตัวไม่ได้ยินยอมจะผิดกฎหมาย ก็ได้ข้อเท็จจริงนะครับ ได้คำชี้แจงจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลว่า กรณีที่เราไปถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอโดยที่ติดบุคคลอื่น โดยที่ผู้ถ่ายไม่ได้เจตนา และการถ่ายภาพดังกล่าวนั้น ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ที่ถูกถ่าย สามารถทำได้ครับ หากเป็นการใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว สอง ครับ ถ้าหากนำคลิปหรือรูปถ่ายที่ติดคนอื่นไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ย โดยที่บุคคลอื่นไม่ได้ยินยอมจะผิดกฎหมาย ก็ได้รับคำชี้แจงมานะครับว่าสามารถโพสต์ได้ หากว่าใช้เพื่อวัตถุประสงค์ส่วนตัว ไม่ใช่เป็นการแสวงหากำไรหรือการค้า และไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลครับ กรณีที่สามครับ ติดกล้องวงจรปิดแล้วไม่มีป้ายแจ้งเตือนผิดกฎหมาย ก็ได้รับคำชี้แจงมานะครับว่าการติดกล้องวงจรปิดภายในบ้าน ไม่จำเป็นต้องมีป้ายแจ้งเตือน หากเป็นการป้องกันอาชญากรรม และรักษาความปลอดภัยกับตัวของเจ้าของบ้านครับ กรณีที่สี่ครับ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลต้องให้ความยินยอมทุกครั้งก่อนที่จะนำข้อมูลไปใช้ ก็ได้รับคำชี้แจงมานะครับว่าไม่จำเป็นต้องขอความยินยอมแต่อย่างใดครับ หากเป็นการใช้ข้อมูลเพื่อเป็นการทำตามสัญญาต่างๆ หรือใช้เพื่อเอ่อเป็นการทำตามกฎหมาย และมีกฎหมายที่ให้อำนาจเอาไว้นะครับ หรือเป็นการใช้เพื่อรักษาชีวิตและร่างกายของบุคคล รวมไปถึงนะครับเป็นการใช้เพื่อการศึกษาค้นคว้าวิจัยทางสถิติต่างๆครับ และเป็นการใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะ รวมไปถึงเป็นการใช้เพื่อเป็นการปกป้องผลประโยชน์หรือสิทธิของตนเอง ทั้งนี้นะครับ หลักการข้างต้นเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นกรณีกรณีไปนะครับ